คาดว่าภายในปลายปีนี้เราพอจะเห็นแล้วแหละว่าถ้ายังเดินด้วยเรื่องของ digital currency อย่างนี้หน้าตาระบบมันจะเป็นยังไง โปรเจกต์ที่เราอยากจะลองทดลองต่อตอนนี้อาจจะต้องมาทำเรื่อง retail มากขึ้น วันที่เราได้ระบบ wholesale ปุ๊บเนี่ยแผนของเราที่ต่อมาคือเราจะลงสู่ corporate ก่อน อยากจะทดลองดูว่าถ้าภาคธุรกิจเอา digital currency ที่ออกโดยแบงก์ชาติไปใช้เนี่ยมันมี need อะไรบ้าง ฟังก์ชันอะไรที่เขาอยากได้ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องโอนเงินธรรมดา ก็วันที่ 18 ที่ผ่านมาก็เพิ่งเป็นวันที่เปิดตัวโครงการ ก็จะเป็นแบงก์ชาติร่วมกับ SCG แล้วก็ว่า SCG เนี่ยค่ะเขาก็มีบริษัทที่อยู่ใน supply chain เยอะบริษัทในกลุ่มในเครือของ SCG เองมาร่วมลองทดสอบดูว่ารูปแบบถ้าเกิดมีการใช้ digital currency เนี่ยมันมี need อะไรบ้าง แบงก์ชาติเองก็จะได้เรียนรู้ก็คาดว่าภายในปลายปีนี้เราพอจะเห็นแล้วแหละว่าถ้ายังเดินด้วยเรื่องของ digital currency อย่างนี้หน้าตาระบบมันจะเป็นยังไง ขณะเดียวกันเราก็ยังไม่ทิ้งเรื่อง cross border เราก็ไปคุยกับฮ่องกงต่อนะคะฮ่องกงก็จะไปหาภาคธุรกิจเข้ามาต่อจริงๆจ้ะเราก็จะหาภาคธุรกิจเรามาซึ่งอาจจะเป็น SCG หรือไม่ใช่ก็ได้ลองต่อให้ครบ loop ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทำให้เราพอได้เห็นภาพว่าในเรื่องของจาก wholesale ลงมา corporate แล้วอีกหน่อยมันก็จะลงมา retail ลงมารายย่อยๆเนี่ยจะลงมายังไง ใช่เราก็อยากจะเห็นว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วก็ผลกระทบเพราะว่าพูดตรงๆว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยมันก็มีผลกระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน Ecosystem คงเปลี่ยนระดับหนึ่งแต่จะเปลี่ยนแบบไหนมันขึ้นอยู่กับเราออกแบบด้วยมันตอนที่เราทำตั้งต้นที่เราเริ่มอินทนนท์นะคะเราบอกแล้วมันเป็นเรื่องของการออกแบบระบบเราเลยบอกเราไม่ทำคนเดียวมันไม่ใช่งานแบงก์ชาติคนเดียวมันก็ต้องเอาแบงก์เข้ามาเกี่ยวข้องพอพูดถึงเรื่องไอ้ Central Bank Digital Currency คนก็คิดไปมโนไปเสร็จเลยแปลว่าต่อไปนี้ไม่มีแบงก์แล้วเหรอแปลว่าอะไรอะไรยังไงมันก็จะมีหลายแบบของจีนนะคะเขาถึงต้องแบ่งออกเป็นtwo tiers เขายังไม่เปลี่ยนระบบเดิมเขาคิดว่าแบงก์ยังมีความสำคัญอยู่แต่ว่าบทบาทคงจะเปลี่ยนไปบ้างเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่ Central Bank คิดถึงก็คือเรื่องของ stability financial stability ก็คิดว่าธนาคารยังอยู่ยังไงก็ตามมันต้องมีตัวกลางแต่ว่าบทบาทธนาคารก็คงอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนได้บ้างแล้วแต่ฟังก์ชันยกตัวอย่างอย่างเช่นที่บอกว่าถ้าเป็น retail ใช่ไหมคะเหรียญที่ให้สู่ประชาชนแล้วเราจะออกแบบยังไงธนาคารพาณิชย์ก็ยังต้องทำหน้าที่เป็นคนสับกระจายเหรียญให้อยู่ดีถ้าสมมติเราบอกว่าเราเป็นระบบที่มัน coexist อยู่คนก็คงยังต้องมี activity ต่างๆกับธนาคารพาณิชย์อยู่ดีคำว่าตัวกลางเนี่ยเรานึกว่าเขาแค่เก็บเงินเราแต่เขาเป็นคนที่ดูในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อแต่เราเนี่ยเราเอาเงินฝากไว้แบงก์แต่แบงก์เขาทำหน้าที่เขาต้องมา analyze คนนี้สมควรจะปล่อยสินเชื่อไหมคือเขาทำหน้าที่แทนผู้ฝากเงินอยู่ดีแต่คนก็จะ argue ว่าอีกหน่อยมันอาจจะใช้ข้อมูลเรื่อง data เข้ามามากขึ้นแบงก์ก็อาจจะค่อยๆเปลี่ยนไปก็ได้แต่ยังไงก็ตามมันก็คงจะต้องมีหน้าที่คนที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางอยู่ดี
ของแบงก์ชาตินะ
ก็ เราใช้คำว่าเราเตรียมความพร้อม แล้วก็ถ้าจะเห็นเนี่ยเราคิดว่าถ้ามันเกิดเนี่ยมันเกิดลักษณะที่มันไม่ใช่ว่าทุกอย่าง disrupt แล้วก็มี digital currency ขึ้นมาโลกมันเปลี่ยนทันทีไม่ใช่ มันคงจะเป็นระดับระบบที่มันเป็นเรื่องของ coexist มันคงจะมีทั้งสองอัน parallel กันไป เราก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ค่อยๆดูไป แล้วก็ทดลองไปเพื่อจะให้เข้าใจมันมากขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ที่วิวัฒนาการมันเร็วขึ้น มันก็อาจจะมีโลกที่เห็นว่าใช้ทั้ง CBDC กับโลกปัจจุบันที่ค่อยๆ ไปด้วยกันไป ช่วงแรกเราก็บอกว่าประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ recognize ด้วยซ้ำไปถ้าพูดถึงเรื่องการโอนเงินก็อาจจะไม่ได้เห็นว่ามันต่างจากปัจจุบันเท่าไหร่ แต่มันจะไปเปลี่ยน infrastructure หลังบ้านมากกว่า หลังบ้านเนี่ยจะเปลี่ยนเยอะกว่าหน้าบ้าน ช่วงแรกเนี่ยใช้ประชาชนต้องแบบว่าอาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องแค่โอนเงินมันระบบคนไม่สนใจหรอกยังไงก็โอนให้ขอระบบจากข้างไหนข้างหลังเป็นอะไรก็ตาม แต่มันก็อาจจะมีอะไรที่ทำได้มากกว่า แล้วอาจจะใส่ condition ทำเป็นเรื่องของ smart contract คำว่า CBDC คืออะไรอะเราพูดถึงเรื่อง Central Bank Digital Currency ออกโดย Central Bank อะแล้วจะไปทำกับเขา แล้วแปลว่าเงินที่ออกโดยแบงก์ชาติหรือเปล่าสำหรับ Libra ช่วงแรกที่มาก็ดีนะทำให้คนตื่นตัวขึ้นเยอะ แต่ว่าพี่ก็มองว่า Libra ถ้าจะมาก็อาจจะอยู่ในรูปของ stable coin ถ้า once มี Central Bank Digital Currency ก็คนจะถืออะไรอะก็แล้วแต่เขาคืออีกอันว่าถ้ามันเป็น stable coin มันก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรื่องของแต่ละประเทศที่มีกฎเกี่ยวกับเรื่องของ e-payment e-money ไปก็ยังเข้าใจว่าในหลายประเทศก็ยังพิจารณาอยู่ว่าใช่หรือเปล่า ตีความว่าเข้าข่ายหรือเปล่าอะไรหลายๆอย่าง